สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันเหมือนเดิมเนาะค่ะ สำหรับวันพุธที่ 8 เนาะค่ะ พุธที่ 8 กุมภาพันธ์ 2566 เนาะค่ะ ก็มาพบมาพ้อกันเหมือนเดิมเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ วันพุธที่ 8 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ แอดก็มีแนวทางเนาะค่ะ ของพ่อแต้มเนาะค่ะ มาฝากต้อนพี่น้อง FC เราเด้อค่ะ พ่อแต้มก็ได้ส่งมาให้แบบด่วนๆ เนาะค่ะ แอดก็เอามานำเสนอเนาะค่ะ ฝากต้อนพี่น้อง FC เนาะค่ะ ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางของพ่อแต้มเนาะค่ะ พี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ กดซับสไครบ์ไว้เนาะค่ะ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆ ดีๆ จากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางเนาะค่ะ ของพ่อแต้มเนาะค่ะ แอดก็มีข่าวดีมาฝากพี่น้องเด้อพี่น้องค่ะ มีข่าวดีมาฝากต้อนพี่น้อง FC เนาะค่ะ พี่น้อง FC เนาะค่ะ ท่านใดเนาะค่ะ ที่อยากเข้ากลุ่มฮานอยฟรีเนาะค่ะ กลุ่มฮานอยแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะค่ะพี่น้อง แอดไลน์มาเบอร์นี้ได้เนาะค่ะพี่น้อง บ่ว่าลาว บ่ว่าฮานอย บ่ว่าไทยเนาะค่ะพี่น้อง หรือหลายๆ อย่างเนาะค่ะ แอดจะลงให้พี่น้อง FC ได้รับชมกันเนาะค่ะ กลุ่มฮานอยฟรีเนาะค่ะ กลุ่มฮานอยแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะค่ะ แอดไลน์มาได้เบอร์ที่ แอดไลน์เบอร์ 0942688431 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอาไปแคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอแล้วแอดไลน์มาได้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ฮานอย กลุ่มฮานอยแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะค่ะ เข้าฟรีไม่ต้องเสียตังค์เนาะค่ะ ค่ะ แอดก็จะเอาฮานอยให้พี่น้อง FC ได้รับชมกัน แล้วก็หวยลาว แล้วก็หวยไทยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็บ่เว้าหลายย้ายห่างเนาะค่ะพี่น้อง ก็เข้ามารับชมรับฟังแนวทางของพ่อแต้มเลยเนาะค่ะ ว่าลาวพ่อแต้มมื้อนี้จะเด็ดขนาดไหนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จะเด็ดขนาดไหน เข้ามารับชมรับฟังไปพร้อมๆ กันเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดเขียนวันที่แป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ ลาวพัฒนาพ่อแต้มเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สายวิ่งสายรูดก็อย่าพลาดเด้อค่ะ สำหรับแนวทางของพ่อแต้มเนาะค่ะ ค่ะ อย่าพลาดชมเด็ดขาดเนาะค่ะพี่น้อง ลาวเนาะค่ะพี่น้อง วันที่ 8 เด้อค่ะ 8 กุมภาพันธ์ 66 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้อง ลาวพัฒนา พ่อแต้มเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พ่อแต้ม พ่อแต้มมาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะ บนล่างเนาะค่ะจะมีเลขลักเนาะค่ะพี่น้อง บนล่างเลขลักเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะเลขหลักเลขเคียงเนาะค่ะพี่น้องค่ะแถวที่หนึ่งก็จะ5เนาะค่ะ6 7เนาะค่ะหรือพี่น้องมีตัวเด็ดตัวดีอยู่ในใจเนาะค่ะก็สามารถมาจับคู่จับวินได้เนาะค่ะกับเลขหลักที่พ่อแต้มให้มานี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็สามารถ มาจับคู่ได้จับวินได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ วิ่งเนาะค่ะพี่น้องวิ่งลูดเนาะค่ะพี่น้องวิ่งลูด วิ่ง ลูด6กับ7เนาะค่ะพี่น้อง6กับ7เด้อค่ะพี่น้องลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งถูกใจพี่น้องบ่มักชอบบ่เนาะค่ะมักชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะจับคู่นะคะพี่น้องจับคู่ก็คือ พ่อแต้มจับให้เนาะค่ะพี่น้องก็คือ72 73 74เนาะค่ะพ่อแต้มจับคู่ให้เนาะค่ะหลัก6ก็จะมี62 63 64เนาะค่ะ หลัก5ก็จะมี52 53 54เนาะค่ะ นี่เด้อค่ะพี่น้องพ่อแต้มให้มาแล้วนะคะเห็นชัดบ่น้อค่ะพี่น้องเห็นชัดไหมคะ เห็นชัดบ่น้อค่ะพี่น้อง FC ค่ะ ได้แอดจะอ่านให้ฟังเด้อค่ะพี่น้องค่ะ8 กุมภาพันธ์ 2566เนาะค่ะลาวพัฒนาพ่อแต้มเนาะค่ะพี่น้องบนล่างเนาะค่ะอันนี้เลขลักเลขเคียงเด้อค่ะมี5มี6มี7เนาะค่ะมี2มี3มี4เนาะค่ะพี่น้องมีตัวเด็ดตัวดีอยู่ในใจก็สามารถมาจับคู่จับวินได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับเลขลักเนาะค่ะพี่น้องวิ่งลูดนะคะ6กับ7 6กับ7นี่ก็อาจจะกอดข้อกันมากก็ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะอาจจะกอดข้อกันมาก็ได้เด้อค่ะ6กับ7เนาะค่ะจับคู่ก็คือ72 73 74เนาะค่ะหลัก6ก็จะมี62 63 64เนาะค่ะ หลัก5ก็จะมี52 53 54เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ลองแคปหน้าจอไว้ไปพิจารณาเบิ่งวิเคราะห์เบิ่งเนาะค่ะก็กราบขอบพระคุณพ่อแต้มหลายๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะที่แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะวันพุธที่8เนาะค่ะกุมภาพันธ์ 2566 นี้จะเป็นตัวใดนั่นเนาะค่ะพี่น้อง FC เนาะค่ะก็ อย่าพลาดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เอาไปวิเคราะห์เบิ้งเนาะค่ะ พิจารณาเบิ้ง มักชอบก็ มักกะจัด ขัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับแนวทางมันก็มีเข้ามีหลุด ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้อง ก็ลองวิเคราะห์เบิ่งดีๆ เนาะค่ะ ใช้สติเบิ่งดีๆ เนาะค่ะ พ่อแต้มก็ให้มาเป็นแนวทางเนาะค่ะ แอดก็เอามานำเสนอ ฝากต้อนพี่น้อง FC เนาะค่ะ เผื่อมีโชคมีชัยนำในวันนี้เนาะค่ะ วันพุธนี่เนาะค่ะ ลาวพัฒนาเนาะค่ะ พ่อแต้มก็จะพาพี่น้องไปเที่ยวลาวเนาะค่ะพี่น้อง ไปเที่ยวลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้อง ว่า ก็สาวลาวของพ่อแต้มก็มีแต่สวยๆ งามๆ เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งวิเคราะห์เบิ่งเด้อค่ะ ก็มาลุ้นกันเนาะค่ะพี่น้อง ว่าพ่อแต้มจะเน้นตัวใดให้เนาะค่ะ จับคู่ก็มี 72 73 74 เนาะค่ะ พ่อแต้มก็จะเน้นให้ที่ 72 เด้อค่ะ 73 เนาะค่ะ 74 เนาะค่ะ หรือพี่น้องมักชอบในชุดนี้ก็สามารถเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งได้เนาะค่ะ หลัก 6 ก็จะมี 62 เนาะค่ะพี่น้อง 63 เนาะค่ะ 64 ก็จะเป็นรองเนาะค่ะพี่น้อง 52 เนาะค่ะ ก็จะเป็นรอง 53 ก็จะเป็นรอง 54 เนาะค่ะพี่น้อง เป็นรองเนาะค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับแนวทางเนาะค่ะ พ่อแต้มก็ได้ให้มาฝากต้อนพี่น้อง FC แล้วเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ มักกะจัด ขัดกะผ่านเนาะค่ะ ตัวเน้นให้เนาะค่ะ พ่อแต้มให้เนาะค่ะ วิ่งรูดเนาะค่ะ 6 กับ 7 เนาะค่ะ 72 เป็นตัวเน้นเนาะค่ะ 73 74 เนาะค่ะ 62 63 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ 64 ก็จะเป็นรอง 65 ไอ้ 25 52 ก็จะเป็นรองค่ะ 53 54 เนาะค่ะพี่น้อง หรือมักชอบในชุดนี้ ก็สามารถวิเคราะห์เบิ่งได้เนาะค่ะ บ่มักตัวที่พ่อแต้มจับให้เนาะค่ะพี่น้อง ก็สามารถวิเคราะห์เบิ่ง พิจารณาเบิ่งในชุดนี้ได้เนาะค่ะพี่น้อง ก็ค่อยเอาไปนั่นเนาะค่ะพี่น้อง ขอเอาไปวิเคราะห์เบิ่งเนาะค่ะ มักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับแนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมื้อนี้เนาะค่ะ ก็ขอให้พี่น้อง FC ปังๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ กันทุกคนเนาะค่ะ ท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะพี่น้อง ร่ำๆ รวยๆ เนาะค่ะ เฮงๆ ปังๆ กันตลอดไปเด้อ ทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ